ครับเรานั่งอยู่กับเชฟแคนมาควัตนะครับอาหารวันนี้ครับมีอะไรที่เป็นพิเศษบ้างครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยคือแม่โขงเนี่ยส่วนผสมเนี่ยก็จะเน้นเรื่องความเป็นสมุนไพรอยู่แล้วครับแล้วผมก็รู้สึกว่าอาหารไทยแล้วก็อาหารที่ร้านเนี่ยเราใช้สมุนไพรเยอะแล้วก็มีสมุนไพรหลายอย่างที่
ครับ อืม ครับ
มัน match มันลงตัวกับ
ครับ
เหล้าแม่โขงนะฮะอย่างวันนี้ก็มีหลายเมนูเลยที่ใช้แทบจะส่วนผสมเดียวกับเหล้าแม่โขงมันก็เลยไปด้วยกันได้ดีมากอะครับ
ครับผม อืม อ๋อโอเคครับ
แล้วก็เอ่อสำหรับอาหารคอร์สวันนี้เราก็เน้นเรื่องวัตถุดิบ นะครับก็ใช้วัตถุดิบที่ถือว่าเป็นที่สุด
ครับผม อืม
ที่เราหาของของทั้งเมืองไทยแล้วก็อาจจะมีของที่นำเข้ามาด้วย
ครับผม ครับ
นะครับ
อ่าเมนูอย่างเช่นจะมีอะไรบ้างครับในวันนี้
วันนี้ถ้าคอร์สแรกเลยนะครับ
ครับ
appetizer เนี่ยเราเสิร์ฟสามอย่างนะครับ
ครับ
มียำส้มฉุน
ครับ
นะครับก็คือเป็นยำที่ให้ทุก flavor แต่ว่ากลิ่นที่มันหอมเนี่ยก็คือน้ำยำทั้งหมดเนี่ยทำจากน้ำอ้อย
อืม ครับ โอเคครับ
เราก็จะใส่ผิวส้มซ่าลงไปคือเวลาทานแล้วมันจะมันจะสดชื่นนะฮะมันจะได้ทุก
อืม ครับผม
flavor แล้วอ้อยเนี่ยก็เหมือนเป็นสมุนไพรที่ เอ่อ
อืม
ส่วนผสมของแม่โขงด้วยเหมือนกันฮะมันก็จะ
ครับ
match เข้ากันมาก
อืม
แล้วก็อีกอันหนึงก็จะมี เอ่อคล้ายๆกับเป็นปูนะครับแล้วเราก็พันไว้ด้วยอ้อยคือปกติทุกคนจะรู้จักกุ้งพันอ้อยแต่นี้เราเป็นปูแต่ว่าทีเด็ดเนี่ยจะอยู่ที่น้ำซอส
ครับ อืม ครับ อ๋อครับ
ก็จะมาจากน้ำอ้อยอีกเนี่ยแหละครับแต่ก็จะแอบเหยาะเหล้าลงไปนิดนึงคือเวลากินแล้วเนี่ยก็จะได้กินก็จะได้กลิ่นของ
ครับ ครับ อืมแล้วปูนี่เรามาทำยังไงให้มามามาพันอยู่บนอ้อยได้ครับ
ของแม่โขงด้วย ก็คือไส้เนี่ยแน่นอนเวลาเราทำไส้พวกนี้มันก็ต้องมันก็ต้องเหนียวฮะเราก็จะมีทั้งปูมีทั้งเอ่อตำเครื่องพวกรากผักชีกระเทียมพริกไทยก็คืออาหารไทยเนี่ยรสชาติของที่ร้านเนี่ย
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ยังไงก็จะยังคงความเป็นอาหารไทยคือเป็นไทยที่แน่นอนแต่ว่าบางที
อืม ครับผม
ingredient หรือวัตถุดิบก็จะพยายามเสริมให้วัตถุดิบที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นครับ
อืมโอเคครับอ่าแล้วจาน main เนี่ยมันจะเป็นอะไรครับ main ของมัน
วันนี้ main มีสองอย่างนะครับวันนี้ผมใช้
ครับผม
razor clam จากฝรั่งเศสนะครับมาทำกับแกงคั่วคือพริกแกงเนี่ยทำเองแต่ว่าที่เด็ดเนี่ยก็อยู่ที่ที่ใบวัตถุดิบที่ใช้คือวันนี้ใช้ใบชะคราม
อืมครับ อืม ครับ ใบชะครามโอเคเอา
ใบชะครามเนี่ยจะเป็นใบที่อยู่ตามเขาเรียกว่าป่าชายเลนฮะมันก็จะมีรสเค็มๆอยู่
ครับ เค็มๆหน่อยครับผมอืม
แล้วก็พอเค็มเนี่ยทานกับแกงคั่วเนี่ยก็เลยใส่เป็น razor clam ไปซึ่ง razor clam มันก็จะมีความเค็มๆความเป็นกลิ่นของทะเลอยู่มันก็จะ
อืม ครับ อืมครับผม
match กันนะครับ
อืม
อีกตัวหนึ่งก็เลยจัดเป็น เอ่อ lobster นะครับแต่ว่า
อืม
lobster เราเนี่ยปกติอาจจะเคยทานย่างแล้วก็ทานกับ butter
ครับโอเค
หรือแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมให้ทานกับเป็นเครื่องจิ้มก็คือเป็นน้ำพริกสองอย่าง
ครับผม
อย่างแรกเนี่ยผมทำเป็นน้ำพริกเหมือนกับทางใต้ก็คือเอาหัวกะทิเนี่ยแหละครับ
ครับผม ครับ
มาเคี่ยวทุกรสกับไม่ว่าจะเป็นกะปิเป็นเอ่อ
อืม
กุ้งแห้งเป็น
อ๋อ
คือออกมาเนี่ย
ก็ทุกอย่างของกุ้ง <laughs> ครับครับหอม
คือจะ ใช่ คือมันก็จะมันๆใช่ไหมครับคุณชาลีมันก็จะมันๆแล้วก็หอมอะฮะกับอีกอันนึงเนี่ยผมทำเป็นเหมือนกับน้ำซุปของทางใต้
ครับ อืม
ก็คือเหมือนคล้ายๆกับน้ำน้ำพริกขยำ
อืมน่าสนใจมากเลย
ก็คือเป็นคล้ายๆน้ำพริกกะปิเนี่ยแหละ
ครับผม ครับ
มันก็จะแมทช์กันนะครับเหมือนก็ทั้งสองคอร์สเนี่ย
ครับผม
เวลาจะทานกุ้งอย่างเดียวก็ได้ หรือจะเอากุ้งเนี่ยมาราดกับแกง
อืม ครับผม
ก็ได้
อืม
นะครับ ก็คือทั้ง lobster ทั้งอะไร วันนี้ก็คือเน้น จริงๆเน้นซีฟู้ดด้วยแหละครับ
อ๋อโอเคครับน่าสนใจมากนะครับแล้วก็ถ้าเราจะให้อ่า มาอธิบายการ pairing ของจานสักจานหนึ่งได้ไหมกับ drink เนี่ยมีอันไหนที่ที่ที่รู้สึกว่ามัน pairing ได้ดีที่สุดในคืนนี้มั้ง
เอ่อ ผมว่าน่าจะเป็นจานสลัดครับ
ครับอืม
วันนี้ผมใช้ scallop ของฮอกไกโด
ครับผม
ก็คือสดมากเลยครับ
อืม
แต่ว่า ผมใช้น้ำยำเนี่ย ปกติเวลาเราทานน้ำยำที่ไหนเนี่ย มันก็จะเป็นแบบกลิ่นแรงๆฉุนของไทยเนี่ยจนเราไม่ได้รสชาติธรรมชาติของ scallop มันจะกึ
อืมครับ ใช่ อือฮึ
มัน
มันจะเคลือบหมดเลยครับ
scallop scallop มันก็พังอะฮะแต่ผมก็เลย
ครับครับ
เอาส้มซ่าเนี่ยมาใช้อีกที
อืม
ก็ผมก็ในจานนี้ผมก็เอาใช้ทั้งผิวและใช้ทั้งน้ำ
อืม
นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับก่อนออกก็ต้องเหยาะเหล้าแม่โขงลงไป
ครับ ครับอืม
แล้วก็ ก็แปลกเหมือนกันครับ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า ส้มซ่าหรือพวกผลไม้รสเปรี้ยวเวลาทานกับแม่โขงเนี่ย
ครับ
ฮะ มันเข้ากันมากเลย แล้วก็เลยรู้สึกว่าไทยสบาย
อือฮึ
น่าจะเหมาะ เพราะไทยสบายเนี่ยก็มีพวก
ครับ
เอ่อ มะนาวฮะมีพวกซิตรัสอยู่อย่างเงี้ยครับ
ครับอืม อือฮึ
มันก็เข้ากันได้ดีครับ
น่าจะเข้าได้ดีครับผมเราก็ได้พูดคุยเรื่อง appetizer เรื่อง main เรื่อง drink นิดหน่อยนะครับเรามาที่ขนมหวานคืนนี้ดีกว่าขนมหวานคืนนี้ได้ข่าวมีชื่อที่เพราะด้วยช่วยมา explain นิดนึงครับมันคืออะไร
<chuckles> เอ่อ จริงๆชื่อหวานไม่รู้ลืม รสไม่รู้เลือนจริงๆชื่อ
ครับ ครับ
ชื่อนี้จริงๆ inspire จริงๆเลยเนี่ยต้องมาจากที่ครอบครัว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่
ครับ
หรือว่าน้องสาวนะครับจริงๆ
อืม
เอ่อ ส่วนตัวเลยในที่บ้านเนี่ยเป็นคนชอบทำกับข้าวกันหมดเลยแล้วน้องสาวเนี่ยวันนี้ก็ทำเป็นคล้ายๆกับ
ครับ
เอ่อ พานาคอตต้าที่ทำจากกะทิ
อืม ครับผม
นะครับ แล้วก็เราแอบเสิร์ฟเป็นเชอร์เบต อ้อย แต่ว่าทีเด็ดที่เราทำพิเศษวันนี้เนี่ยก็คือเราเอาแท่งอ้อยเนี่ยมาเหลา
ครับ อืมอ๋อ
นะครับ แล้วเมื่อคืนเนี่ยผมแช่ไว้กับแม่โขง
อ๋อโอเคครับ
หนึ่งคืน แล้วก็เป็นส่วนผสมก็คือเหมือนส่วนผสมคล้ายๆไทยสบายอย่างเงี้ยครับแช่ไว้หนึ่งคืน
ครับผม ครับผม
แล้วจนมันเย็นมากเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ทานกับเชอร์เบต แล้วเวลาเรากัดอ้อยเนี่ย
อืม
ปกติความรู้สึกแรก perception แรกที่เราเห็นอ้อยเนี่ย เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันคืออ้อย
ครับ
แต่เวลาเรากัดไปมันไม่ใช่อ้อย มันคือแม่โขง
อืม <chuckles>
ก็เลยผม คือผมจริงๆชอบ ชอบ
ครับ
ชอบอันนี้มากที่สุดครับ แล้วก็มันคล้ายๆกับขนมอันนึงเป็นกะทิ
อืม
และอันนึงก็เป็นเชอร์เบต
ครับ อือฮึ
มันก็จะตัดกันนะครับ
อืมอ่าโอเค น่าสนใจเลยนะครับสำหรับรายการ Elite Table by แม่โขงนะครับชอบคอนเซปต์ตรงไหนบ้างครับของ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 แคมเปญนี้ครับ
ถ้าเอาจริงๆถ้าชอบที่สุดเลยเนี่ยก็คือต้องให้ให้เครดิตแม่โขงด้วยครับเพราะว่าแม่โขงเนี่ยเป็นเหล้าของไทย
ครับ
แล้วก็ เวลาจริงๆชาวต่างชาติเนี่ย
อืม
ผมว่าแม่โขงดังอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการที่เอาเอ่อแม่โขงเนี่ยมา match กับอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่ใช้สมุนไพรไทยเนี่ย
ครับ
ผมว่าหายากแล้วก็เป็นโอกาสดีที่เอ่อไม่ว่าคนไทยหรือชาวต่างชาติเนี่ยครับจะได้มาทานอาหารอย่างเช่นที่ร้านเนี้ยครับใบชะคราม
ครับ ครับ
เอ่อวัตถุดิบ ingredient ต่างๆที่เป็น
อืม
local มากๆแต่ว่ามาทานกับแม่โขงผมว่ามันเป็นเอ่อโจทย์ที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะมีไม่กี่ที่นะครับที่ที่ที่ทำอย่างเงี้ยครับ
ครับ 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 จริงจริง <laughs> ครับวันนี้เราต้องขอบคุณมากนะครับคุณเชฟแคนนะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
อ่าที่ทำมาคุยกับเรานะครับแล้วก็ได้รู้อะไรเยอะแยะหมดเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ